สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจากวีรยุทธ์มินิสทรีวันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับโดยคำหนุนใจของวันนี้คือคำว่าถ้อยคำแห่งความเชื่อมีผลต่อชีวิตของเราอย่างไรโดยปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่ 18 ข้อที่ 35 จนถึงข้อที่ 43 ซึ่งมีใจความดังนี้ เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้เมืองเยรีโคมีคนตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทางเมื่อเขาได้ยินเสียงฝูงชนเดินผ่านจึงถามว่ามีเรื่องอะไร พวกเขาจึงบอกว่าเยซูชาวนาซาเร็ธเสด็จผ่านมา คนตาบอดคนนั้นจึงร้องว่าเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด คนที่เดินอยู่ข้างหน้านั้นจึงห้ามเขาเพื่อให้เขาเงียบแต่เขายิ่งร้องขึ้นว่า บุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิด พระเยซูทรงหยุดและยืนอยู่และทรงสั่งให้พวกเขาพาคนตาบอดมาหาพระองค์เมื่อเขามาใกล้แล้วพระองค์ตรัสถามเขาว่า ท่านปรารถนาจะให้เราทำอะไรแก่ท่านเขาทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเห็นเถิด ความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้วทันใดนั้นเขาก็เห็นได้และตามพระองค์ไปพร้อมกับถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเมื่อประชาชนเห็นเช่นนั้นพวกเขาก็สรรเสริญพระเจ้าด้วย พี่น้องที่รักครับ ถ้อยคำแห่งความเชื่อคือคำพูดที่ประกอบด้วยความเชื่อพูดออกมาด้วยความเชื่ออย่างแรงกล้าในที่นี้คือการมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ในขณะที่พระเยซูเสด็จใกล้เมืองเยรีโคมีคนตาบอดคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมทางเมื่อเขาได้ยินว่าพระเยซูชาวนาซาเรตกำลังเดินผ่านไปเขาก็ร้องเรียกพระเยซูทันทีนะครับว่าพระเยซูบุตรดาวิดเจ้าข้าขอทรงพระเมตตาข้าพระองค์เถิดการร้องของเขานั้นทำให้คนอื่นรำคาญและพวกเขาก็บอกว่าเงียบๆไว้เงียบๆไว้แต่เขายิ่งร้องเสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้นนะครับพี่น้องครับทำให้พระเยซูนั้นหยุดความสนใจมาที่เขาทรงยืนอยู่และก็ให้พวกสาวกเรียก ขอทานคนนี้เข้าไปหาพระองค์และเมื่อขอทานคนนี้เข้าไปหาพระองค์แล้วพระองค์ถามเขาว่าท่านปรารถนาให้เราทำอะไรให้แก่ท่านชายตาบอดคนนั้นบอกว่าข้าพระเจ้าอยากมองเห็นได้ข้าพระเจ้าอยากมองเห็นได้พระเยซูจึงพูดกับเขาด้วย สิทธิอำนาจโดยฤทธิเดชของพระองค์ว่าจงเห็นเถิดความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายเป็นปกติแล้วทันใดนั้นเขาก็เห็นได้พี่น้องที่รักครับชายตาบอดคนนี้เห็นตอนไหนครับ เขาเห็นตอนที่ ทูลพระเยซูว่า โปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้โปรดให้ข้าพระองค์เห็นได้ ตอนที่เขาพูดนั้นพี่น้องครับเขายังตาบอดอยู่นะครับเขายังตาบอดอยู่ แต่ที่เขาหายได้ก็เพราะความเชื่อที่เขาเชื่อในพระเยซูเขาเชื่อในฤทธานุภาพของพระเยซูเขาเชื่อว่าพระเยซูทรงรักษาเขาได้นะครับนี่คือถ้อยคำที่ประกอบด้วยความเชื่อจึงแรงกล้าและก็มีผลต่อชีวิตของเขาทันทีนั่นก็คือทำให้ตาของเขาหายบอดและมองเห็นได้มันเกิดขึ้นเป็นจริง เกิดขึ้นเป็นจริงเดี๋ยวนั้นนะครับพี่น้องครับ เขาหายบอดแบบสนิทเลยนะฮะหายขาดว่างั้นนะครับหายขาดไม่ใช่ว่าดีขึ้นหรือค่อยยังชั่ว แต่เขาหายจากตาบอดทันทีทันใดหายสนิทหายขาดทันทีนะครับ สิ่งที่พระเยซูพูดนั้นเป็นสิทธิอำนาจของพระองค์พระองค์ทรงรับรองคำพูดของเขาเขาจึงมองเห็นได้พระเยซูบอกว่าจงเห็นเถิดความเชื่อของท่านทำให้ตัวท่านหายปกติแล้ว อาเมนครับพี่น้องครับสรรเสริญพระเจ้าเมื่อพระเยซูทรงรับรองถ้อยคำของเขาพระคัมภีร์บอกว่าตาของเขาก็เห็นได้พี่น้องที่รักครับ จงกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ความเชื่อนี้ก็คือความเชื่อในฤทธานุภาพของพระเจ้าความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าอวยพรเราได้เราเชื่อว่าพระเยซูรักเราเราก็พูดอวยพรเราทุกวันนะครับอวยพรตัวเราทุกวันเช่นอวยพรครอบครัวของเราอวยพรตัวเราอวยพรคริสตจักรของเราอวยพระพรการงานของเราการเรียนของเราอวยพระพรคนรักของเรานะครับท่านอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของท่านจงพูดสิ่งนั้นด้วยความเชื่อ เพราะว่าเมื่อพระเจ้าบอกอับราฮัมว่าพระเจ้าจะให้เขาเป็นชนชาติใหญ่จะให้เขามี ลูกหลานมีเชื้อสายตามมาพระคัมภีร์บอกว่า อับรามก็เชื่อพระยาเวห์และพระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อของท่านนั้นพระเจ้าทรงนับว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่านนะครับซึ่งพี่น้องสามารถไปเปิดดูในพระธรรมปฐมกาลบทที่15ข้อที่6ได้นะครับ อับรามเชื่อพระยาเวห์และความเชื่อของท่านพระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรมแก่ท่านพี่น้องที่รักครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ไม่ว่าเราเชื่ออย่างไร มันจะเป็นไปอย่างนั้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอวยพรชีวิตของเรา เราอยากเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ให้เราอวยพรตัวเอง อย่าแช่งด่านะครับ พระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราแช่งด่ามันก็จะเกิดขึ้นจริงนะ แต่ถ้าเราเชื่อ การอวยพรของพระเจ้าก็มาถึงชีวิตของเรา ดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าจงอวยพรอย่าแช่งด่าเลยนะครับ พี่น้องครับชีวิตมีค่าอย่าด่ากันเลยนะครับ ให้อวยพรกัน ให้อวยพรกันนะครับ ด้วยความเชื่อที่มีในพระเจ้าในพระเยซูคริสต์นะฮะ ดังนั้นขอพระเจ้าได้โปรดทรงอำนวยพระพรชีวิตของเราทั้งหลายนะครับ ถ้อยคำแห่งความเชื่อนั้นมีผลมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากนะครับ เมื่อเราอวยพรตัวเองว่าฉันสุขภาพดี ฉันสุขภาพแข็งแรง ผมมักจะอวยพรตัวเองว่า หัวใจของฉันแข็งแรง เส้นเลือดของฉันแข็งแรง เข่าของฉันแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ ผมเชื่อเช่นนั้น และมันก็เกิดขึ้นเช่นนั้นนะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าได้โปรดอวยพระพรพี่น้องนะครับ ฝึกที่จะอวยพระพร ฝึกที่จะกล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อทุกๆวันในพระนามของพระเยซูคริสต์นะครับ สิ่งดีมากมายจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามวีรยุทธ์มินิสทรี ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ สวัสดีครับ